สวัสดีครับ แนวทางการเก็บ Platinum Trophy ของเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ เก้า แล้วนะครับ ก็ตอนที่แล้วเราเพิ่งจะปราบ บอส เกนิจิโร่มานะครับ บน หอคอยนะครับ บนปราสาทอาชินะนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดำเนินเรื่องต่อไป แล้วก็จะพยายามไล่เก็บมินิบอสที่อยู่รอบๆปราสาทที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นั่งหยุดพักสักนิดนึงครับ ตอนที่แล้วเอ็มมะก็มารอเราอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราปราบเกนิจิโร่ได้นะครับ
ようやく礼
お主、
を足は
何故た。
จะบอกว่าเขาเป็น
一心様は
ลูกน้องของอิชินนะครับ
留飲ゆえ。
足ない
はい、
い。
そのただあ黒
ก็ในเรื่องคงจะรู้กัน
あなた黒
อยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาบอกให้เราไปพบคุโร่
あなた黒。
เพราะว่าเป็นเกมที่ออกมานานแล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้ว ก็ขออนุญาตเล่นไปสปอยไปนะครับ
お迎えに
うむ。
参足な。
狼我がそなた
は。
は時だがな。不死の人の私は狼。
อันนี้รู้สึกว่าเราเลือกยังไงสุดท้ายแล้วก็จะบังคับให้เลือก ช่วยบุตรแห่งสวรรค์อยู่ดี อะไรประมาณนี้นะครับ
できます。巫女様を、それがわ。
そ二度か、あるいは
巫女様。
そなたを英語狼ありがと。
สุดท้ายก็ยอมทำตามองค์ชายอยู่ดีนะครับ ถึงจะบอกว่า จะปกป้ององค์ชายยังไงก็ตามนะครับ
不死立ち狼よ。
บันทึกเรื่องสายเลือดมังกร
この足な、
せん。
ああ、
ทะเลหมอกเซนเคียว
その竜、
しかし。
うん、狼よ、とある
ให้เรามาดูกำยานนะครับ
この。
かつて私とは巫女の名はこの香炉は
その。
なくな皆もそう
つまり。
おそらくは狼よ。
ก็คือต้องไปทะเลหมอกเซนเคียวนะครับ
まずはそれを解き
เวลาคุยทำ quest ก็คุยจนบทสนทนาซ้ำอะครับ
いかにして調べるか。この城には戦況に私は
千不死だ。
おお、あの狼。
ให้เราไปหา ท่านอิชินนะครับ องค์ชายเดินช้ามาก เราจะรีบเล่นซะหน่อย
一心さん、ただ少し
入る。
屋根上に忍びが使う
よたかのし。
ああ、こちらの開き窓か。
ก็คือตรงนี้นะครับ องค์ชายหมายถึง ทางที่จะไปหาอิชินนะครับ ก็ไปตามควันของเหยี่ยวราตรีนะครับ ที่วางไว้ตามบนหลังคา
一心さん、この天守開き窓から屋根上に出て頼んだぞ。一心様にこの開き窓頼んだぞ。
โอเค ที่เปิดจุดวาร์ปตรงนี้หรือยัง ยังไม่ได้เปิด ตอนนี้เราอัพพลังโจมตีได้นะครับ เพิ่งชนะกินิจิโร่มา ให้ฟันแรงขึ้นนะครับ skill เลือกอัพตามถนัดเลยนะครับ แต่สุดท้ายต้องอัพจนครบนะครับ ขอเลือกนิดนึงนะครับ ว่าจะอัพอะไรดี มีซ่อนตัวกับเติมเลือดได้เยอะ กับพวก skill อยากได้หนึ่งอักขระติดกันสองตัวก่อน งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาอัพนะครับ เดี๋ยวให้ได้สามก่อน จะ อยากได้หนึ่งอักขระติดกันสองตัวก่อน เพราะเป็นท่าที่มีประโยชน์ ใช้ดีมากนะครับ สุดยอด overpower มากนะครับ ถ้าหนึ่งอักขระติดกันสองตัว เดี๋ยวผมเก็บไอเทมที่เหลืออยู่ในห้องนี้นิดนึง ตรงนี้เป็น shortcut ไปวัดร้างนะครับ คือถ้าเราไม่สำรวจเจอเอง เดี๋ยวสักพักองค์ชายก็จะบอก ตอนที่เรากลับมาที่นี่อีกรอบนะครับ ว่าตรงนี้มีทางลัดของนินจาอยู่อะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็จะมาโผล่วัดร้างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแขนกลนินจาเราอัพอะไรได้บ้าง
お前さん、え、
おす、
わい、
いや、
え、すこ。
な。
ตอนนี้อัพดาวกระจายได้นะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ เป็นดาวกระจายที่แรงขึ้นแล้วเดี๋ยวมาอัพขวานต่อ วัตถุดิบยังไม่พอนะครับ
ではな、また、久しくらい。
อันนี้โหลดเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็น พี ห้า นะครับ ถ้าตอนเป็น พี สี่ นี่จากวัดร้างมาปราสาทนี่ รอนานนิดนึงเหมือนกันนะครับ ก็ไปหาอิชินตาม สัญญาณควัน อ่า สัญญาณธูปอันนี้นะครับ ของ เหยี่ยวราตรี แต่แถวเนี้ยมัน ผมจำได้ว่ามันมีไอเทมอยู่นะครับ มีรอยอักขระไม่เกี่ยว อันนั้นด้าน ด้านเก่านะครับ ซึ่งเราไปมาแล้ว นี่นะครับ เขาก็ให้มาตามสัญญาณควันอย่างนี้นะครับ ไปที่ห้องอิชินที่เราไปกันมาแล้วนิดนึง แต่เดี๋ยวมาเก็บไอเทมตรง หลังนี้ก่อน ผมจำได้ว่ามีไอเทมอยู่ตรงนี้ไอ แล้วก็ไปหาท่านอิชินกันครับ แกก็จะถูกอกถูกใจนะครับ ที่เราปราบเกนิจิโร่ได้
巫女
おう、
伺い。
その先
はあ。
ชวนกินเหล้าเฉยเลยนะครับ
褒美に取っておけ。落ち水によれ
我が父。
しなのく
は
めんそ
あのち。
เนื้อเรื่องสนุกดีนะครับ ถ้าใครไม่รีบก็อ่านเนื้อเรื่อง อ่า เราเลี้ยงเหล้าแกสักหน่อยให้แกเล่าอะไรให้ฟัง
これを。
お主時原
どう
やい
ただそして
ほう
巴の
原一なかな
死と
とまるあやつみなこの
巫女さその鍵と
คุยเรื่องการตัดอมรณานะครับ
不思議なら不思議
ก็จะพูดถึงดาบไร้คาดที่อยู่ที่วัดเซมโบจินะครับ
し虫好きわしも真の像
うん。
そう
ถามที่อยู่
不思議
せんただ
ก็แกก็บอกว่าอยู่ที่
不思議は
抜けに
วัดเซมโบจินะครับ
ただそだが今や生草どま
たどり
足なのその奥
ก็บอกให้ไปทางคุกล้างนะครับ
行くかせ不死そして関わる迷う
戦。
หากลังเลก็จะพ่ายแพ้
関。
แล้วก็นี่นะครับ ดูชุดนะครับ <laughs> ชุดเทงูนะครับ ไอ้นี่เป็นเสียงตื่นตัวของไอ้พวกเหยี่ยวราตรีข้างล่างที่เราเคยปราบมาแล้วนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องไปอะไรทางนี้แล้วนะ ก็เดี๋ยว ไปไล่ปราบ ศัตรูรอบๆกันนะครับ ก็จะมีมินิบอสอีก หลายตัวเหมือนกันนะครับ จะลงไปทางเหยี่ยวราตรีดีไหมเนี่ย โอ้ยได้สามแล้ว โอ้โห ขึ้นมาทางนี้ก็เดี๋ยวก็เจอไอ้พวก นักดาบอาชินะอีก โอ้ย ตายเลย เดี๋ยวเราจะ ลงไปทางข้างล่างนะครับ อื้อหือท่าแทงนี่ผม ไม่ทันตลอดเลย โอเค ไป หยุดพักแล้วก็ อัพ skill กันนิดนึง อ่า จะได้หนึ่งอักขระติดกันสองตัวแล้วนะครับ ผมจะเอามาติดตั้งเป็นท่าหลักเลยนะครับ เฮ้ย หนึ่งอักขระติดกันสองตัว วิชานินจาสังหารตอนนี้ใช้ได้อันเดียวนะครับ พ่นโลหิต พ่นโลหิตก็คือเวลาแทงหลังใครแล้ว ทำให้เลือดศัตรู กลายเป็นหมอก ล้อมรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปทางขื่อข้างล่างนะครับ เก็บสักตัวหนึ่งก็ได้ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีศัตรูอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ฆ่าทีละตัวครับ ฆ่านักดาบจะอาชินะดีกว่า เพราะว่ามันไอ้นี่ยากสุด โอ้ย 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 โอเค ตับปลาไหลอีกแล้ว อ่า ซาบิมารุนะครับ อุปกรณ์แขนกลนินจาอีกชิ้นหนึ่ง นี่ก็จะเปิดประตูไปข้างนอกนะครับ ก็เป็นทางไปอีก ไปศาลเทพงูเผือกนะครับ ไปทางนี้ แต่เดี๋ยวเราไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งก่อน ศาลเทพงูเผือกนี่จะเป็นทางพาเราไปขุบนรกนะครับ ไปเจอลิง ส่วนอันนี้เป็นทางเข้าด้านหน้านะครับ ที่เราเคยสู้กับนายพลซามูไรคนหนึ่งนะครับ ผมต้องการจะไปเก็บมินิบอสข้างๆ แต่ไอ้พวกนี้ขวางจังเลย ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ วิ่งฝ่าไปเลยแล้วกัน พวกนี้ก็เป็นพวกที่เราปราบมาหมดแล้วนะครับ โหโหโหโอเค จริงๆใช้พระเดินทางก็ได้นะ ผมลืมนึกไป จริงๆเรามีไอเทมพระเดินทางนะครับ กลับมาจุดวาร์ปมาเลยก็ได้ เมื่อกี้ไม่น่าวิ่งมาเลย อ๋อ อันนี้ทางไปคุกล้างนะครับ ที่จะไปวัดเซมโบจินะครับ ยังไม่ไปนะครับ ไปปราบมินิบอสแถวๆทางนี้ก่อนนะครับ ทางพวกคูน้ำอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ไปเก็บไอเทมตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นทางที่จะไปคูน้ำนะครับ ก็เปิดจุดวาร์ปไปก่อน เดี๋ยวไปปราบมินิบอสหอกเจ็ดเล่มแห่งอาชินะกันนะครับ ไม่มีอะไรอัพได้นะครับตอนนี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์แขนกลอยู่ ให้เก็บในแอเรียแถวนี้ด้วยนะครับ ฆ่าหมาไปก่อนนะครับ แล้วก็มาสเตลพวกนี้นะครับ จริงคูน้ำนี่ก็คือ เอ่อด่านตอนเริ่มต้นตอนฉาก tutorial อะครับ ตอนที่เรา ตอนที่เราเริ่มเกมเลยนะครับ ที่มาช่วยองค์ชายครั้งแรก ตรงนี้ก็เก็บ พวก ลูกน้องในด่านให้หมดก่อนนะครับ เราค่อยไปเจอมินิบอส มินิบอสยืนเฝ้าหอชมจันทร์อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ อ๋อ เรายังไม่ได้กุญแจ อ่า ต้องไปเอากุญแจก่อนอีกทีนะครับ ตอน อ่า ที่ ที่องค์ชายนะครับ ที่ห้ององค์ชาย เดี๋ยวค่อยไปอีกรอบ ก็จะมี หอกอยู่นะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไล่เก็บพวกลูกน้องในด่านก่อน มีคนเห็นแล้ว มีไอเทมตรงนี้ด้วย ใจเย็นๆนะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่นะ อ่า ตรงนี้คนหนึ่ง อยู่ไหนอะ เอามา มา โอ้ย พยายามจะเหยียบหอกแล้วมันไม่แทง เก็บทีละตัวนะครับ โอ้แพรรี่ไม่ติด เออเออแทงหลังดีกว่าครับ ตรงนี้ตอนรอบ เอ็น จี พัทพอเรามี วิชานินจาหุ่นเชิดเนี่ยสนุกเลยครับ เราสามารถสะกดจิตไอ้ยักษ์สองคนเนี้ยมา ช่วยเราทุบไอ้มินิบอสตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวก็เล่นง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ไป stealth ด้านหลังหนึ่งชีวิต หอกเจ็ดเล่มแห่งอาชินะ โอเค เราก็ได้ เอ่อ ได้ ลูกประคำอีกหนึ่งลูกนะครับ ข้างบนหลังคาน่าจะมีไอเทมซ่อนอยู่ ด้านหลังนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ามีครับ พระจิโซ แล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็จะมีมินิบอส เอ่อ เงาบาทานะครับ นินจาม่วง ก่อนไปสู้ก็ มา อัพเลือดสักนิดนึงนะครับ ที่ เทวรูปมาร โอ้ย อาจจะเลือดเต็มเลือดไม่เต็มอีกแล้ว ไม่เป็นไรไปเลยก็ได้ ก็เป็นทางเดิมตรงจุดที่เราเกิดนะครับ ตอนเริ่มเกม ก็จะเจอ เอ็น พี ซี คนหนึ่งนะครับ ซึ่งมี quest ที่น่าสนใจนะครับ คุณจินซาเอมอนคนนี้นะครับ
うん、うつ。
おい、
誰？
おぬ。
เขาบอกว่าเขา
わしは、うん、見かけぬ顔だが、
ตามเสียง ของผู้หญิงคนหนึ่งมานะครับ
いずこの、
赤、
あ、ん、こし、こ、弟、
あ、白。
しの、ん、ふ、いや、わ、忍び殿、音、
白。
โอเค
ふ、いや、忘れて。
ก็ ไอ้เงาบาทามันก็อยู่ข้างล่างนะครับ มันก็เหมือนมาตามฆ่าเราเนี่ยแหละนะครับ ก็สเตลจากข้างบนนี้ได้ครับ หนึ่งชีวิต ชิวๆเลย ก็ลงไปฆ่าเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ทีบทีหนึ่งรุนแรงมาก อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่งสิ ตายเลย อ่า ไม่เป็นไร มีชีวิตครับ ขอกินยาก่อน หนึ่งอัคระ ได้ใช้แล้ว โอ้โห โอ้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 เดี๋ยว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  โอ้ เออ เก่งมาก ไม่เป็นไรครับ ไปใหม่ครับ เป็นธรรมชาติของเกมนี้นะครับ ตายกันได้ครับ เสียดายเงินกับ อี เอ็กซ์ พี เล็กน้อย หายไปครึ่งหนึ่ง ไปละ ไม่สนในตัวนี้ละ ไม่มีโซล่วงให้เก็บเหมือน Dark Souls Bloodborne ด้วยนะครับ เอาหนึ่งอัคระไปกินก่อนเลย อุ้ย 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 โอ้โห รุนแรงเหลือเกินพี่ หนึ่งอัคระไปกิน โอเค โหดร้ายมาก นี่มาทางนี้ต่อครับ ก็ อ๋อ ตรงนี้ไปคุกล้างจากอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจากอีกทางนะครับ เราไปทางอื่นกันก่อน ก็ขอบคุณ ที่ ติดตามชมนะครับ จากกันไปด้วยฉากว่ายน้ำ เดี๋ยวตอนหน้ามาไล่เก็บมินิบอสรอบๆปราสาทอาชินะกันให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยลุยเนื้อเรื่องต่อ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ